สินเชื่อจากออมสิน ใครที จุดเด่น สินเชื่อที่รองรับความต้องการทุกประเภทอาทิ เพื่อการอุปโภคบริโภค เพื่อไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่นที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพที่ไม่ใช่ในการลงทุนเพื่อการประกอบธุรกิจ รายละเอียดสินเชื่อจำนวนเงินให้กู้หนึ่งกรณีใช้บุคคลค้ำประกันให้กู้ไม่เกินรายละ สามแสน บาท สอง กรณีใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันให้กู้ไม่เกินรายละ สิบ ล้านบาทมีหลักเกณฑ์ดังนี้ไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินหลักทรัพย์ที่ดินพร้อมอาคารไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินห้องชุดไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินที่ดิน ดอกเบี้ยเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ระยะเวลาชำระไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนับตั้งแต่เดือนที่ต้องชำระเงินกู้และดอกเบี้ยงวดแรกตามที่กำหนดในสัญญาโดยมีหลักเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้เงินกู้ไม่เกิน สามแสน บาทระยะเวลาชำระเงินกู้ไม่เกินเจ็ดปีเงินกู้เกิน สามแสน บาทระยะเวลาชำระเงินกู้ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีรายละเอียดการสมัครคุณสมบัติเป็นบุคคลที่มีอาชีพและรายได้แน่นอนมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินคืนต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปี หลักประกัน หนึ่ง กรณีใช้บุคคลค้ำประกันให้ใช้บุคคลค้ำประกันได้มากกว่าหนึ่งคนโดยผู้ค้ำประกันต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง มีอายุครบ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้ค้ำประกันกับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี สอง มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ สาม มี หนึ่ง เป็นของผู้กู้ หรือบุคคลอื่น สอง ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนที่มีความเจริญมีไฟฟ้าสาธารณูปโภคอื่นๆตามความจำเป็น และมีทางสาธารณประโยชน์ซึ่งรถยนต์ผ่านเข้าออกได้สะดวก